เรากำลังจะเดินทาง เรากำลังจะเดินขึ้นสกายวอล์กฮะ อะไรคุณจะเป็นอันนี้ไหมเป็น
ไม่
เป็นไกด์ให้ผมไหมหรือว่าหรือว่าให้ผมเป็นเองอ่ะงั้นคุณถือกล้อง อันที่รักถือกล้อง เดี๋ยวเขาอันนี้เองเรากำลังจะขึ้นสกายวอล์กแล้วเขามีนี่ นี่ ก่อนขึ้นสกายวอล์ก ต้องอันนี้ก่อน มา
ที่ครอบปาก อ้าวพี่
จ๊ะ เขาอันนี้มันคือ
อะไรเนี่ยมันคืออะไร
นี่
อันนี้
เราอ๋อเริ่มฝากไว้ก่อน
เอาเอา
ไม่ได้ เดี๋ยวพี่ลงกระจกใช่ไหม อันนี้คือทางขึ้น ทางขึ้นสกายวอล์ก อะไรที่เป็นเหล็กเป็นอะไรแบบว่าจะไปโดนกระจกเขาเนี่ยเขาไม่จะไม่เอาเอาเข้าเลย อันนี้นี่ สามารถใส่คุมสามารถใส่คุมรองเท้าได้เลยนะ
เขาไม่ให้เอาขึ้น
เขาไม่เอาร่มเขาไม่เอาร่มขึ้น ไป อ่ะถือ
เหมือนมันหลวมๆยังไงไม่รู้อะ
ทำไมเวลาถ่ายกล้องต้องแบบ มองกล้องดิ นี่ดู
อ่ะไม่ถ่ายเท้าไม่ใช่เหรอ
เรากำลังจะเดินเข้าสกายวอล์กอะ
มามาเป็นยังเจ้าพี่
อ๋อเขา เขามีร่มของเขาให้ยืมอ๋อไม่ให้ยืมเนี่ยคันละยี่สิบ ให้เช่าเหรอเราเดินได้จะไม่ต้องใช้ร่ม
แต่ที่นี่เขาไม่มีชุดให้เช่าเนาะชุด
อ๋อไม่มี อันดับแรกจะเป็นเหล็กก่อน อันนี้คุณอันนี้คุณหญิงแม่ขึ้นมาไม่ได้
แม่
มามิ
bye bye
มามิแหม
bye bye
เซลฟี่ใหญ่เลย เซลฟี่ใหญ่เลยคนเดียว <laughs> เขาไม่อนุญาตให้เอารถเข็นขึ้นมา ถ่าย ติ๊กต็อก ให้หน่อยสิ
ถ่าย TikTok อะไรอีกอะ
เรากำลังจะพาเดินสกายวอล์ก
อ่ะอ่ะแล้วอันนี้ถ่ายอะไรเนี่ย
ถ่ายเนี่ยถ่ายถ่ายคลิปไง
อ่ะแล้วพี่จะให้หนูถ่ายอะไรอีกอะ
ถ่ายให้คนเขาดูไหม
โอ้ยเดินไม่ลงเลยขาสั่นแล้วอะ ไม่กล้าเดินอะ ไม่กล้าเดินอะพี่นุ้ย
อ่ะน้องปีมถ่ายเลยมากับแม่เดินตรงกลางไม่ต้องกลัว
ไม่กล้าเดิน น้องปิมเก่งจังเลยอะ
เก่งเหรอ
น้องปิม
ยืนตรงหัวใจลูกยืนตรงหัวใจยืนตรงหัวใจอ่า
เก่งว่าน้องปิงเก่งมากเลย
ถ่ายรูปให้น้องหน่อยค่ะ
เดินแบบไม่รอใครอะ
ไม่กล้าเดิน ว่าแล้วแต่คนเดินย่องขาเขอเก่งเลย นี่ดูขาเขอเก่งเดินมา ออกมาเลย ออกมาเลย
ถ่ายภาพวิวอยู่อย่างนี้ด้านวิวเฉยๆ ป่ะเราไปเอาไอติมแล้ว
สกายวอล์กอันนี้ประเทศเพื่อนบ้าน อ่ะดูดูอ่ะดูดู
เราต้องเดินบนกระจกนะคะเพื่อนๆค่ะกระจกแต่ในการเดินของฉันมีเทคนิคในการเดินค่ะ
เออ
เป็นผู้หญิงใจกล้ามากเลยนะคะ กระจกกระจกกระจก
เฮ้ยคุณยายคุณยายคุณยายแอบถ่ายพวกเราโบกมือบ๊ายบาย เออคุณยาย เริ่มเริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้ว
ร้าน ร้านจ๋า
ก็ก็ก็คล้ายๆสกายวอล์กทั่วไปนะแต่ที่มันอยู่มันอยู่แค่มันอยู่ภาคเหนือ
อยู่เชียงรายสูงสุดในเชียงราย
มันอยู่เชียงราย เอออยู่มันอยู่ที่เชียงรายติดกับแม่สายติดกับประเทศประเทศเพื่อนบ้าน ติดกับประเทศเมียนมาเมียนมา
ย่าย่าทำหน้าอย่างนี้เลยค่ะ มากต้องแบบจริงใจกับ เอฟ ซี เราหน่อยเผื่อ เอฟ ซี อยากจะมาเที่ยวที่นี่นะคะ แนะนำสกายวอล์กที่วัดพระธาตุดอยเวาสวยมากนี่หันไปดูค่ะสกายวอล์กเหนือสุดในสยาม
ก็สูงอยู่เหมือนกันนะ แอบแอบสูงอยู่เหมือนกัน
เราอยู่เหนือแล้วเราก็ต้องเหนือจริงๆเลยค่ะจริงๆมันก็คือเขาบอกว่า
แอบสูงอยู่เหมือนกัน
จะแก้อะไร
ก็คือเป็นของแปลกใหม่ของของเรา
พอได้มาได้กับต้องคอยนะเจ้าคนเดียวเนอะ
อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับจังหวัดเชียงราย พระธาตุดอยเวา <laughs> จริงๆแล้วหลานไม่รู้หรอกถ้าหลานรู้เรื่องนี้เป็นที่สูงคงกลัว นี่มันเดินเฉยเลยหลาน
เออจะถ่ายที่ตรงนี้
ไม่มีใครถ่ายอันนี้
อืม
แล้วถ่ายให้เห็นพื้นข้างล่างว่ามันสูง
ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยครับ อันนี้เป็นคลิปพิเศษ คลิปมากับครอบครัว เป็นคลิปพิเศษคลิปคลิปแบบครอบครัว ถ่ายให้ดู ความสวยงามความแปลกใหม่กับสิ่งเกาะสิ่งปลูกสร้าง ของบ้านเรา เป็นสิ่งปลูกสร้างสิ่งใหม่ก็คือสกายวอล์กจังหวัดเชียงรายสกายวอล์กเหนือสุดแดนสยามเหนือสุดแดนสยามเนี่ย
อ้าวสวยมากค่ะเพื่อนดูนี่ดูถ่ายไปถ่ายดูของคุณซีได้นะคะ
ว่างวันหยุดยาวๆวันหยุดเยอะๆแนะนำให้มาเที่ยวภาคเหนือนะอาจจะขับรถเหนื่อยหน่อย ถ้านั่งเครื่องบินได้ก็ จะประหยัดเวลาไปเยอะได้เวลาได้ได้ได้มีเวลาเที่ยวอีกเยอะ บ๊ายบายฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยครับอันนี้คือประเทศเพื่อนบ้าน <laughs> อันนี้คือครอบครัวของเรา